ล่าสุดแพนเค้กเขมนิจไม่คิดจากนางเอกลดมาเล่นบทแม่ เป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่ตอนนี้แฟนคลับตั้งหน้าตั้งตารออยากจะให้ได้รับชมเร็วๆแล้วสำหรับผลงานละครเรื่องใหม่จากเช้งสองห้าหกหนึ่งอย่างละครน้ำดีสะท้อนสังคม สงครามเงิน ได้สองตัวแม่ของวงการอย่างป๊อกปิยธิดาและแพนเค้กเขมนิจมาเชือดเฉือนฟาดฟันกัน และที่หลายคนฮือฮาคือเรื่องนี้น้องเรซซิ่งอัครนันท์ลูกชายของแม่แพทณปภาได้มาเล่นด้วย โดยรับบทเป็นลูกชายของแพนเค้กในครั้งนี้ด้วย บอกเลยว่าสนุกเข้มข้นแน่นอน เปิดภาพ fitting ละครสงครามเงินที่อัดแน่นด้วยนักแสดงคุณภาพมากฝีมือ อาทิ ป๊อกปิยธิดา น้ำผึ้งณัฐริกา จัดว่าเด็ดสุดๆ รวมด้วยน็อตวรวรฤทธิ์ พิมพิมพันธ์ กิฟสิรินาถ และนัทณัฐรัตน์ เท่านี้ยังไม่พอยังมีนักแสดงเด็กป้ายแดงอีกคนก็คือน้องเรซซิ่งอัครนันท์ที่ได้รับบทบาทเป็นลูกชายของแพนเค้กเขมนิจในเรื่องนี้ แน่นอนว่าการกำกับละครเรื่องนี้โดย โอ๊คกฤษดา เตชะนิโลบล เอาเป็นว่าหากใครที่เป็นแฟนละครของเช้งสองห้าหกหนึ่งอย่าพลาดชมรอติดตามกันได้เลย ละครน้ำดีสะท้อนสังคม ละครที่เป็นมากกว่าละครที่มาพร้อมคติสอนใจระหว่างความรักกับเงิน คุณจะเลือกอะไร